เห็นบ่ ติดเชื้อทันทีได้เดี๋ยวก็จะบอก พอได้ยินข่าวจากกันเขาจะไปเมืองบ้านละบาด คนไปหยาบหลวงพ่อบ่ได้นอนบาดเนี่ย กำลังสิรับไปไหนกับปุ๊บปุ๊บปุ๊บบัดเมื่อวาน หลวงพ่อเลยใส่แผนใหม่เลยบัดเนาะ เสียงก็ยังสิมานั่น หลับตาแม่บ่มึนเลยบัด บ่หลับดอกคนบ่นอนหลับดอกแต่ว่าทำท่าหลับ หลับตา เปิดประตูมาแต่ท่านหลับอย่าไปรบกวนท่านมานะ เอาลังลงมาตั้งไว้กันนี้เขาบอกกับมึนมองคือเขา เพราะว่าว่าย่ำไหนไอ้ย่ำนั้นวะ โอ้ลือกันบ้านเนี่ย หลวงพ่อวัดหนองกุงจักที่ตายที่ยังบ่มื่นตาเลยมานาบานเนี่ย แมว แต่แบบนี้ขันโบน้ำกรด คนป่วยเนาะ จริงแง่ว่าได้ไม่ได้ เลยทับตารับตาก็บอกว่าหลวงพ่อเป็นไหล เนี่ยเจ๊ไว้ตัวเนี่ย โสยาติธรรมโมจายังนิติโต ญาติธรรมได้แสดงออกแล้วในวันนี้ หลวงพ่อเบิ่งมาตลอด อยู่กรุงเทพกับเบิ่งได้ มันไม่เป็นธรรมดาเลยสมมติเจ้าจับว่าเนี่ยตั้งอยู่นี่ เบิ่งทั่วโลกนี่นี่นี่เนี่ยเพราะเวลาที่จะบอกมาเนี่ย เมื่อวานหลวงพ่อไปประชุมกรุงเทพมีเบาหนึ่งเห็นหลวงพ่อหัว หลวงพ่อวันนี้ไม่ไปเทศเลยบ่เนาะมาประชุมอยู่ด้วย ยังว่าหลวงพ่อวันนี้ไม่ไปเทศเลยไปประชุมวัดของเจ้าของแท้ๆผมดูไลฟ์สดตลอดเลยว่าท่าน อ่าหลวงพ่อเทศคำๆแล้วนะเนี่ย ว่าจังกันเนี่ยเดี๋ยวว่าจังกันเนี่ยเนี่ยเขาไลฟ์สดเนี่ยเขาจะไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวพอดีองค์ที่ว่ากันจะเบิ่งหลวงพ่ออยู่ได้ไหมบ้างล่ะ หลวงพ่อว่าพาฟังอยู่ ไปอเมริกาคนก็มาสอนหลวงพ่อ เห็นหน้าหลวงพ่อหัวไปผ่าแล้วทุกนั่นอะไร ไปออกคนเล่า ไปสิงคโปร์กับมาไหวหลวงพ่อทุ่มหนึ่งนี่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 บ่ละ ทุ่มหนึ่งมาจากมาเลเซียกับมาท่วงหลวงพ่ออยู่หันย้อนอันนี้เลยอันตั้งอยู่นี่ละ ได้ผลมุจจำกันเนี่ยเมื่อเป็นเห็นเล่นๆได้เนี่ย นักข่าวมาถ่ายทอดพร้อมเห็นหมดเนี่ยข่าวเนี่ย คุณเคยครับ ได้ยศได้ยังได้ยศได้แปลมาเนี่ยเขามาถ่ายทอดเนี่ยบ่เป็นว่านั่นเนี่ย หลวงพ่อถือว่างานใหญ่ที่สุดเนี่ยเพราะว่ามีการไล่สดทั่วโลกนี่แม่นบ่ล่ะ แสดงว่าเป็นตาตายอยู่แม่นบ่ มันออกข่าวอะไร บอกเลยย่อ โสยาติธรรมโมจายังนิสติโต ญาติธรรมได้แสดงออกแล้วในวันนี้ไม่มีเวลาอธิบายหรอกหนึ่งแสดงออกถึงความเป็นญาติ สองประกาศเกียรติคุณ แม่ ลามุชบาคมเป็นคนจังไหนเบิ่งจังสิล่ะ แสดงว่ามานั่งได้หลายอยู่เนี่ย เป็นญาติกันเหมือน ใช่ หลวงพ่อถามมาดิมันจะบอกติดต่อมาจะไหน สมมติว่าคุ้มเดียวกันเนี่ยเอาหมูสิบตัวเนี่ยเอา หมูเจ้าเขียนว่ากันมีคนตายหมูเจ้าสิไปงานศพบนสุคนบอก ใช่ไหม คณะคุ้มหมูสิบตายนั่น ผู้ใดผู้หนึ่งก็ตามเจ้าสิไปเบิดสุงานบอก อย่าตัวหลวงพ่อเอาเจ้าเอารถ ตัวนี้เจ้าสั่งกับผู้ใดเจ้าอาฆาตกันเอา บ่ไปเนาะ บ่ไป หลายคนจะได้หลวงพ่อจับเบิ้ลหลับผู้ใดพิษกันเดี๋ยวหลวงพ่อจับเบิ้ลดิ บ่ไปแน่นอนพวกเขาผีกันแน่นอน แต่วันนี้มาเนี่ยมาประกาศเกียรติคุณ นะแสดงว่าผู้ตายก็ดีลูกหลานของผู้ตายก็ดีเนี่ยเป็นคนแค่แน่ เนี่ยมาประกาศคุณงามความดีเนี่ย คันมันมีการสร้างกันบ่มาแน่นอน เดี๋ยวหลวงพ่อจะบอกว่า ไม่ออกจำได้พอจะหลวงพ่อมาอยู่นี่ไม่ไม่นี่ มีการยิงกันตายยุคงถ้ามันกลางมันวะ ก็ต้องบอกซื้อว่าไปตายเนาะ จุดนั้นแหละจุดเริ่มต้นที่วัดหนองกุงให้คนตายหงตายหาผ้าผ้าค่อยส้น มาเผาเป็นคนแรก ยิงกันตายยุคง บันทึกกลางแต่ว่าหลวงพ่อจำซื้อจำได้แต่ว่าผู้บอก ดังเล่เขาขาดตายเนาะ มานี่ คนมาบอกซ้ำไม่ออกซุ้มนางอยู่นี่ละเนี่ยเดี๋ยวผมมาเนี่ย แต่เล่นต้นศาสตร์เห็นไหม เขามาถามหลวงพ่อว่าคุณหมาว่า เขายิ่งเขาถึงตายอยู่กันว่า เขาได้บอกกันนะ เพราะว่าบ้านน้องไว้เผาเด้วัดบ้านน้องไว้เผาเด้คนตายหงตายหาฟ้าฟ้าค่อยส้นบ่อยเผาเด้ นั่นละคนแรกเนี่ยที่หลวงพ่อเผาเนี่ย มาถามหลวงพ่อว่าเผาได้บ่ หลวงพ่อเลยว่าต้องไปถามไฟ ตะกี้ใส่ทานเป็นวะ อ๋อใส่ทานวันนี้ท่านนายกเขาเนี่ยไม่ยันไอเนี่ยเจ้าอยู่บนเท่าเนี่ยบ่เนี่ย แต่ป้ายยังอยู่นั่นป้ายมันไปเบิ้งนั่นน่ะ ล้านแปดแสนนั่นน่ะ เผาอยู่ด้วยเนี่ย ไม่จบไม่ดีใจสิ เผาไงกูมู ว่าว่าว่างูอยู่ว่าโควิดวัดเขาได้เผาหลายกูมูสนอก เพราะว่าหลวงพ่อคนเลือกคือมู คือตั้งแต่พ่อเนี่ยเอามาเผาผีเด้ บ้านอื่นเราคนเขามาเผาหลายศพในบ้านเขาเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อประกาศนี่เมนวัดหนองกุงเผาฟรี เผาทุกเพศทุกวัยเผาฟรีแต่ว่าเผาเสร็จแล้วค่อยเอาเงินมาถวายพระ ค่าไฟกับค่าเมน <laughs> เวลาเผาเผาฟรีทำกันก็ไปประเทศลาวหลวงพ่อเขาว่าเขาห้องน้ำฟรีได้ปะนะก็ดีคนกำลังเขาพอออกมาเขาเสียไปทุก <laughs> ปัดเขาเขาเขาเก็บน้ำออกมายังเสีย เห็นบ่ แต่แต่เมื่อนั้นมาวัดหนองกุงเลยเผาบ่เรียก พอหลวงพ่อนี่เป็นคน สมัยใหม่ บ่ถือคือหมู่ เดี๋ยวเริ่มต้นมาได้ยังแต่ตะกี้ก็เคยเส้นล้นแล้วผู้เจ้าไม่ได้เผาดอกตายโหงตายห่าอาจจะไป ลุมเห็นบ่ก็ได้ได้เป็นบ่ สมมติเลยสบาย เนี่ย คนซัวตายก็เลยบ่มีผู้ใดมาประกาศเกียรติคุณที่ว่า เปตานะปูชาจกตาวราเป็นการประกาศเกียรติคุณ เดี๋ยวพวกเรามาแสดงความเคารพนับถือต่อผู้ตาย สาม พระลันจะภิกขุนัมมนุปตินัง เมื่อนี้กัน พาเนี่ยเท่าเนี่ยก็ยี่สิบกว่าลูก เจ้าคณะอำเภอเนี่ยพระเจ้าจับพระเจ้าอำเภอ ผมจ้อยๆยังซาซา เออ เรายางเรียบร้อยเพราะเราเมียเราไปจะแกล้งแขน หรือมันเราขาดแกล้งกับว่าอยากแค่ หลวงพ่อพระครูสิริสุตาคม ที่ปรึกษาเจ้าหน้าวัด เลขาเนี่ยพระครูวิสุทธิธีรคุณเลขาเจ้าหน้าวัด พระครูฉันแลนมาจากคุณเจ้าดอน มางาน พระ ฉันล่ะ ตัวอะไรพระเจ้า ฮะ โอ้ก็ลืมซื้อเนาะ เปิดเดือนตั้งปลาแดงปลาแดงก็ลืมซื้อเจ้าเนาะ เมื่อเจ้าจะไปองค์นั่นน่ะ พระประหลัดสิทธินนท์เจ้าพ่อวัดป่าชลประทาน ฟังเขียนจบจะเกินจะได้ว่าเจ้าพ่อ เดี๋ยวนี้มีไม้ตะเคียนอยู่หันเมื่อกี้สิบกว่าท่อน ตอนนี้ไม่ออกทั้งไม่ออกทั้งเล่าเนี่ยบ่ไหวพระพุทธเจ้า พากันไปไหวไม้ตะเคียนทอง เพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยบอกเลขบ่เป็นไม้ตะเคียนบอกเป็นบอกเป็น <laughs> โหนมาสั่งเนี่ย ไปทอดกฐินไหนว่ามันเดียวไปปูพื้นกับ ลงอุโบสถไปมุ่งไอ้เจ้าแม่ตะเคียนทองเดียวเนี่ย สั่งหลายเลยเนี่ย อืมเป็นหลวงพ่อสิบกว่าเมื่อหลวงพ่อไปเทศได้อยู่มันละซุ่มมาไหวนี่ปึ้งเพิ่นตัวเนาะ ไม่ใช่บ้านมันยังบอกไหนเสียเขาจมมาไหวอยู่นี่มันยังไหวอยู่หมด เอาพวงมาไล่ไปคล้องเอาแป้งไปทา ถูไปถูมาเรียกหามองกล้องอยู่ พวกเราก็กระหยอดเซตู้จังสี่หนา ผมหมายว่าหลวงพ่อเลยเจ้าพ่อเจ้าพ่อ มีวันหนึ่งตัวโยม โทรศัพท์มาหลวงพ่อหลวงพ่อจะเอาไม้ตะเคียนไหมวะสัน เอาโยกันพ่อไอ้เสาสลาสนอ ทำไมวะสันไว้เดี๋ยวมาอย่างกันพ่อไม่เสาสลาสนอ เขาเจ้าเสียวไม่หลวงพ่อ ขึ้นห้านไว้บูซ่าให้ซุ่มปึกปึกเนี่ยมาขอเลขอยู่จากว่า นี่ไม่ใช่หน่อยเป็นต้น โมหยอกกันซื้อนี่ละ ไปเบิ่งได้ย่ายนะ ได้ไป เดี๋ยวมูเจ้าอยากถึงเลขไปบ้านบ้านป้าชลประทานเด้อบ้านหลวงพ่อตัว เขาดึงขึ้นจากเครื่องน้องไหวดิ ว่ามันยี่สิบกว่าตอนเห็นไหมพูดอ่ะ ตอนนี้ใครเป็นเน่าเสียวเน่าสิแก้มาให้คนที่บอกอยู่ตรงนี้มันบ่ถือกันกับหลวงพ่อ อืม แต่ว่าแนวขายดีอยู่น้ำพองเดี๋ยวนี้มันแป้งมันแป้ง แป้ง จากบ่อแนวขาย เขาไปท่าต้นไม้ตะเคียนทอง ถูไปถูมากเรียกมองกองออกมาฟาดแมมทุกมัน นะ พลัญจาภิกขุนังมนุปตินังเวลามีบุญนี่ไปบำรุงพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามีอย่างแน่ใช่ไหมบำรุงศาสนานี่เน้น มีพระพุทธเจ้ามีศาสดาคือพระพุทธเจ้าเป็นปฏิภาณแล้วเขาให้รูปไว้นะจากของเขาเนี่ย ตุลุมใหญ่อยู่หัน ตะกี้กับคอมอหน่อยๆเนาะ เอาไปมากกับมีกันเฮ็ดใหญ่ขึ้น เอาไปมากคนกับมาสวงว่าคือตากแดดแต่หลวงพ่อมันมุ่งกันนะกูสนอง มุ่งแล้วนกพิราบก็ไปขี่ใส่อีกบานเนี่ยซาซาอยู่บานเนี่ย แอบตัวตัวบานแม่บ่บาน แอบยังมาขี่ข้างนอกอยู่ได้บาน ต่อไปเสียจังไหนมันสิปิดวัดแม่มันเลยศาสนาเบอร์นกพิราบประมาณนี้ เออ เนี่ยมีศาสดาคือพระพุทธเจ้า สองมีพระธรรมคำสอนคือพระไตรปิฎกคำสอนพาเป็นไปเทศไปสอน สามมีศาสนบุคคลภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา สี่มีศาสนสถาน รู้จักว่าใหญ่ไปศาสนสถานคืออย่าง มีอย่างเนี้ยศาสนสถานเจ้าจะปึกหลายสำนีอะไร แม่นเบิดที่ก่อสร้างในบัด อุโบสถศาลากุฏิ อันนี้ จักสิเรียกว่าศาลาอย่างเนี่ยหลวงพ่อได้บอกมาเนี่ยเนี่ย ฝ่ายนี่เรียกว่าศาลาบำเพ็ญกุศล กุศลศพแต่ฟังพอดฟังเลยหลังนายกไปจักหน่อย เลยไปหันศาลาอบรมสงฆ์ ข้างบอก มีอยู่เสในประเทศไทย ศาลาหลังเดียวใช้ได้สองอย่าง กันอยู่ไฟนี้ศาลาบำเพ็ญกุศลศพกันอยู่ไฟพูดอบรมสงฆ์กองอำนวยการพูด ผู้ใดสิหัวดีบรรลุบ่ ได้ยินบ่บอกอยู่ข้างหลังข้างหลังได้ยินบ่ ผู้ใดได้ยินยกมือขึ้นข้างหลังยกมือขึ้น ยกมือขึ้น แต่บ่ได้ยินก็จะบอกค่อยๆย่ำสิบอกเด็กสิบ่ได้ถึงน้ำ สิบอกก็จะว่าได้ยินบ่นี่คือ เชียงขยายเสียงแล้วเต้าที่ใส่แต่นี่นายกที่บอกไป นี่ บัดนี้เนี่ยบอกลงไปเปิดอยู่ทั้งพุ่นดังเบิดแต่นี่บัดนี้เนี่ยเนี่ย เก้าหน่วยลำโพงดังอยู่เนี่ยเก้าหน่วยเนี่ยเก้าหน่วยอยู่นี่ แต่ว่าหลวงพ่อยามมาว่าหันหลวงพ่อว่าสิติดหน่วยที่สิบอยู่เพราะว่าหลวงพ่อว่าจะเอาไปติดไว้อยู่แกนว่าหันหลวงพ่อยามมาซุ่มหนึ่งลี่อยู่ทั้งแกนนี่ ซุ่มมาพอสมน้ำเมา นี่อยู่ตั้งแก่ตั้งโรงเรียนหลวงพ่อเลยจะเอาลำโพงไปใส่มัน ต่อไป ว่างสองสามมือหลวงพ่อไปติดอยู่กระนวลซุ่มหนึ่งอยู่ข่าง อยู่ข่างเม่นพวกเขามาไก่เลย หลวงพ่อเทียดด้าอย่างนี้หมดนะ หัวแตกเขาก็อยู่หัน นั่งคุยกันพวกเขามาไก่เลยหลวงพ่อเลยว่าคันพวกนี้ตายมูเจ้าจะเข้ามาเด้อสนอง มันบ่ถูกเดียวไม่ว่าล่ะแต่ว่าก็บ่จากว่ากันรุนแรงหรอกไม่บ่แต่เรามาร่วมงานศพก็ต้องมาร่วมประกอบพิธีทุกอย่างมันต้องถือ เป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ยหนึ่ง พานิน เป็นก็ได้รับภัตตาหารอาหารจากโยม สมไปญี่ปุ่นเนี่ยมาเลี้ยงเพี้ยนสุมือพอมันเอาไว้หลายมือ เจ็ดมือ เจ็ดคืนแหม่ ตายก่อนไม่ญี่ปุ่นนี่แต่ว่าที่เผาหลังเนี่ย บ่แต่ว่ามันมาบอกหลวงพ่อว่า จะเลี้ยงเพี้ยนสุมือนั่นแหละมันยังถือตัวดอกมันเชียวไว้ซื่อๆตัวดอก เอ้คำว่าตั้งศพบำเพ็ญกุศลก็ตั้งเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาที่ไว้ได้ย่ายแล้ว พยายามพยายามไปบำรุงขึ้นยังไง อันนี้บ่แม่นบำรุงดอก อันค่าน้ำมันยี่สิบลิตรเนี่ยบ่แม่นบำรุง จะไหนว่าบ่บำรุง ซื้อมาเผาศพจากของ มันแม่นเอามาให้หลวงพ่อ แต่เกียนพวกกูฉันซ้อหลวงพ่ออยู่ เราต้องเขียน มีคนไปเผาบุญเราจะถามเราเนี่ยเขียนหลวงพ่อวัดนกวงน้ำมันแพงวะนะ มาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อแล้วว่ากระเซกูที่ซื้อให้มันแพงกระไรซะหรอ กูกับเพื่อนบริษัทขายน้ำมันเลยลูก เออไม่ได้ใส่น้ำมันยี่สิบเดือนซุ้มหนึ่งไปเผาคนผู้สันดาวกันนี่ไปไปถามว่าเต้นที่ออกดีกูนี่เนาะเพิ่นติดตุลาเพิ่นนั่นเพิ่นนี่ก็จะว่าไปเนาะ เปียงก็ไปเผาคนน้ำมันแพงมานะ เราก็สุลงบอกฟังแม่นบ่ล่ะอันนี้ปึก อ่าส่วนบำรุงอ่ะเรามีปัจจัยตัวไหนกะ มาบริจาคท่านทำบุญค่าน้ำค่าไฟเหมือนเสาหลวงพ่อมั่ง ให้ให้เด็กหน่อยมันในเทอยู่นี่อยู่ เปิดพันลมไว้อยู่สองสามอันอยู่บุญบ่มีคนไว้สู้กับเพี้ยนไอ้กูได้เปียงกูเสียค่าไฟเดือนละสองสามหมื่นเดียวกูบ่ปากซื้อได้แต่ดอก เห็นว่ากูบ่ปากจะเป็นกูมีเมตตามันโนแม่นได้กูสิตายได้เสียค่าไฟแต่ละวัน แม่นมูเนี่ยแม่นเมื่อไหร่ยายมาลุงข้อที่สี่ ได้ขนขวายในบุญกุศล แม่ใหญ่ละมุนตายกับว่ามันตายแต่มันบ่ตายแต่แม่ใหญ่มีนี่มุนเนี่ยเฮาก็สิตายคือกันได้จังว่ามื้อใดเด้ หมู่เมียขึ้นจังว่ายังเด้เฮานี่ก็ได้ เออ เขาต้องคิดตลอดเด้เนี่ยเมื่อสองปีแล้วบ่แม่นกัน ต้องคิดว่า เอ๊ะเมื่อกูตายสิมีแนวประดับจังสี่บ่นอเนี่ย ผ้ามุนีสิยังบ่นอว่า แต่คิดว่าบ่เป็นแต่ยังเขาก็ฟ้าวตายไปไว้สันตัวบัดแม่นบ่ละบัดเนี่ย เห็นว่าย่าไหนจะว่าบ่ อืม เขาได้บอกเป็นเพื่อที่จำง่ายในงานศพนั้นมีจุดประสงค์อยู่สี่ประการหนึ่งบอกความเป็นญาติ ผู้ใดมาในงานนี้เป็นญาติของแม่ละมุนเป็น ญาติของนายศ นางพิรยาเบิดสุคนมาไกลมาไกลถือว่าเป็นญาติถ้าไม่เป็นญาติโดยสายโลหิตไม่เป็นญาติโดยนามสกุลก็เป็นญาติโดยธรรมตัวนี้ล่ะสุดยอดไม่ออกนะจำไม่ได้ หลวงพ่อประทับใจคำบอกของพ่อใหญ่ อันหนึ่งยบันของกลาง พ่อใหญ่คู่ มีสีพัน เด้อ รุ่นพ่อใหญ่ ซ้อเขาสิจำได้อยู่หรอก เราเป็นคู่มาตั้งแต่เงินเดือนสี่บาท แต่ว่าเราตายตลอดหรือว่าโมนี่นะแนวหลวงพ่อประทับใจนี่นะตะกี้ วันเราเนี่ยเวลามีคนตายเนาะไปตอนนี้คำแสงกินเนาะไปออกคำเสียชาปนกิจพ่อใหญ่คู่มีสีพันนี่มาบริจาคทุกงานเลย ร้อยร้อยบ่ได้บอกบ่ได้เกี่ยวกันได้ยัย เราได้ยินเสียงเคียงกันไหนเรามาโลดมาบริจาค นี่เขาเรียกว่าญาติโดยธรรม เราว่าเลี้ยงตนบอกบ่บอกไม่เกี่ยวเราบอกดีๆเนี่ยพ่อใหญ่น่ะ เราว่าเราเป็นผู้มาเงินเดือนสี่บาทพูดอะ พูดอะจนว่า เฒ่าวัยแก่หมดลูกเป็นด็อกเตอร์บัดเรียนมาเห็นบอกเวลามีงานศพเนี่ยบอกบ่บอกกระซังเราบ่เกี่ยว เราจะมาท่านน้ำหลวงพ่ออยู่ตลอดจนวันเราตายเนี่ย ไปยังมิมึงมีในวันดอกเราต้องคิดให้ท่าน เราจะไปอาฆาตพยาบาทจองเวรกันยาก็แล้วป้าสร้างหอมต่อจนไอ้ก็ตายไปตลอดบาตลอด แต่บอกความเป็นญาติประกาศเกียรติคุณ สามเกื้อกูลศาสนา มาเกื้อกูลพระสงฆ์เกื้อกูลพุทธศาสนาสี่พิจารณาสัจธรรม นี่ละความจริงนะ มื่อนี้คนย้ายละมุนชบาคงนี่ แสดงให้เขาฟังเบิดทุกคน เขาก็ต้องเบิ่ง เข้าใจบ่ยายบน เจ้าคือส่งงอเราเจ้าเป็นอะไรเนี่ยนะ ว่าฟังมึงเอาตกสอบคือเป็นตะปูเนี่ย เข้าใจไหม ใจไหมเข้าใจว่าหลวงพ่อเทศมาเนี่ย เอา ก็ปากมาบัด เข้าใจไหมยาย เจ้าเข้าใจว่าเทศมาเนี่ย ขันบ่เทศขันบ่เข้าใจสิเริ่มไหมเดียวเนี่ย ถามมันเป็นน้ำเอื้อเนี่ย เข้าใจว่าไม่หมอน นั่น เข้าใจแล้วข้าซ้อตรงตัวบานเนี่ย ดังนั้นตำมาภาพชี้แจงแสดงมาก็เห็นว่าสมควรโดยเวลาท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อิมินากตะปุญญนะด้วยอำนาจกุศลคุณงามความดีที่ท่านได้บำเพ็ญมาในคราวนี้ก็ดีคราวก่อนก็ดีจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัยในผลบันดาลให้ดวงจิตวิญญาณของแม่ละมุนชบาคงจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญในกุศลที่ลูกชายลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้ญาติพี่น้องทั้งหลายทำแล้วในวันนี้ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอจึงมีความสุขยิ่งขึ้นไป และขอตั้ง กัลยาณกิจหน่วยพรให้บรรดาญาติโยมแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีโอกาสร่วมงานนี้จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะปะระปฏิภาณธรรมสารสมบัติปิพัฒนมงคลวิบลผลเพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญจงทุกประการดังอาตมาภาพรับประทานวิสัชนามาก็สมควรด้วยเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ กุศล